สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือ Duck Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ อยู่ในเซิร์ฟ Mineplex เหมือนเดิม เล่นเกม microbattle อ่า ครั้งนี้เราเลือกคิดเป็น Archer นะครับผม อ่าเดี๋ยวก็เริ่มแล้ว อ่ะ มาเริ่มแล้ว แหลกนิดนึง ไม่เป็นไร อ่า ทุบบล็อกก่อนทุบบล็อก อ่ามาละ อุ้ยแหลกนิดนึง คุณสลามครับผม ต่อขึ้นไปเลย นี่ครับ ปลอดภัยไว้ก่อน อุ้ยแหลกนิดนึงไม่เป็นไรนะครับผม อดทนนิดนึง ปลอดดี ตายซะเถอะ โอ้ย ไอ้งา มันแหลกๆนิดนึง เดี๋ยวขอปรับอะไรนิดนึงนะครับผม โอเค กราฟิกเป็น fast นะครับผม เว้ย ตายแล้ว โอ้โห ทำไมสีเขียว ทีมสีเขียวมันชื่อมีแต่ underscore โอเค เราตายแน่ โอ้สีเหลืองยังอยู่ครับผม โอ้โห แหลก ปึ๊บ ข้ามก่อน โอเค ไม่ต้องห่วงเราแพ้แน่ เราอยากตายยังมีศักดิ์ศรี ตายยังมีศักดิ์ศรี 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 ฮ่า เราตายยังมีศักดิ์ศรีแล้ว โอเค โอ้ย อะไรกันเนี่ย งั้นเดี๋ยวไปต่อกันที่รอบต่อไปเลยนะครับผม โอเค กลับมาแล้ว คราวนี้เอาเป็น fighter kit ดีกว่า โอเค เอ้ย เมื่อกี้ไปกดอะไร โอเค fighter kit อ่า เวลา เจ็ด แปด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ มันแหลกมากเลย โอเค ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะครับผม เอาฝั่งสีเราไปสีเหลืองกันแล้วเหรอ โอ้โห เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามมาก เริ่มก็ร้อนแรงละ หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน เรียบร้อยครับ เราฆ่าสีเหลืองไปตัวหนึ่งแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ คนหนึ่งละ เอ้ย แล้วสีเหลืองอีกคนหนึ่งไปไหนล่ะ อ๋อ โอเค เย็นไว้ เย็นไว้ ใจเย็นไว้ สีแดงเราอยู่ในฐานคนหนึ่ง โอ้ไม่แล้วเราติดไฟ เราติดไฟ
Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.
ไม่ เราติดไฟ โถ่เอ้ย ไม่เป็นไรเราจะมาดูเพื่อนกันนะครับผม ใครจะชนะ อ่า ตอนนี้สีเหลืองอยู่บนฐานนะครับผม อ่า สีแดงสีเราอยู่นี่ เอ้ย แล้วสีเขียวล่ะ อ่า เราไปดูสีเขียวกัน โอเค อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งครับ ซ่อนตัวอยู่ อ๋อ อยู่ในฐานนะครับผม โอเค เขาอยู่ในฐานนะครับ สีเขียว เราไปหาเพื่อนเรา เราบอกเพื่อนเราดีกว่า โอ้ ไม่ต้องแล้วเพื่อนเราตายแน่ โอ้โห ตายไปแล้ว ใจเงิน รู้ไหมว่า worker kit มันดียังไง มันก็ดีคือเราขุดดินนะครับ เสร็จแล้วเราเราก็ต่อไปตรงกลาง เสร็จแล้วก็ต่อขึ้นสูงที่สุด นั่นแหละครับ โอเค งั้นเราไปต่อเลยนะครับผม โอเค กลับมากันต่อนะครับผม โอ้เด้อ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 เราอยู่สีเหลืองนะครับผม เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา archer kit เราเปลี่ยนเป็น worker kit ดีกว่า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ทัน โอเค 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 ไม่เห็นไว้ก่อนครับผม จังหวะนี้คือ ทีมเรานะครับผมตายไปแล้ว เยอะอยู่ อ่าเหลือแค่เราคนเดียว อุ้ย นี่อยู่ตรงลาวาครับผม ครับ
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
อะไรตัวอะไร ทำไมอ่ะ ยัง โอเคครับผมตอนนี้เราต้องใช้สติอย่างเดียวครับผม สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหา โอเค เดี๋ยวจะลองขุดตรงนี้ดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม อุ้ยรอรอรอ โอเค โอเค อุ้ย เฮ้ยผมว่าเขาขุดมาทางนี้แล้วล่ะ โอเค โอเคเราเรา โอ้เราแพ้แล้วครับผม อุตส่าห์ไม่พูดอะไร เย้จีจี กูเกม บายบาย งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย